ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ เกี่ยวข้าวซอยกันนะครับมื้อนี้ครับ ข้าวใหญ่แล้วครับนี่ ครับ เกี่ยวได้ มางานหนึ่งแล้วล่ะ นี่ครับ งานหนึ่งก็อีกคืนหนึ่งแบบ ที่เที่ยงแล้วครับพี่น้อง ที่จะมืออาชีพด้วยนี่มาเกี่ยวซอยกัน <laughs> แก้พันกับตุนๆนะครับนั่น ไปเร็วขนาดเลยตุนๆ เขาครับ ยืนดีอยู่ครับบ่ล้ม เกี่ยวง่ายดีอยู่ นี่ครับ มาเด้อครับพี่น้องเด้อเกี่ยวข้าวซอยกันเด้อ ให้แน่มื้อนี้มันล่มเนาะ บ่ฮ้อนปานใด อันนี้ยายน้อยเด้อครับนี่ เดี๋ยวปั๊บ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 อยู่นี่ หญ้าขี้กากอะไรเนาะ นี่เขาช่วงนี้งามอยู่ครับช่วงต่ำๆนี่พุ่นละ สั้นหลักๆเลย เขานี่เขางามอยู่ครับ
ไปว่างไก่เนาะยายอันนี้
ครับพี่น้องครับ
มองว่างบ่
เดี๋ยวใกล้จะเที่ยงแล้วครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนพักเที่ยงนะครับพี่น้องเนาะเราจะมีเมนูอย่างกินนะครับพี่น้องเนาะ ครับ ติดตามเบิ่งครับ
ห่วย
เมนูเขาก็ได้ นี่เด้อครับเป็นงัวเขียวด้วยนี่ <laughs>
บ่หมากน้อยๆพอดีจ้าพอดีตำ
นี่
ตำ
น้อยกำลังฟานอยู่นี่
เครื่องก็ตำนู่น
พากันนั่งกินขนมเรียนเศร้าเมื่อยครับ
พูดอะเบิ่งตอนบักฮุง
กูก็เป็นตาหยากอุบาท
ปากเจ้าขมไหมน่ะ
บ่มันบ่ขมบ่
เมื่อเจ้ายำถึกเปลือกมัน
เส
มันบ่ขม
นี่ขมยังกันนี่
เพราะว่ามันขมว่าซั่น
โอ้ไอ้จอยกูกินหลาย
กรอบดี
พูดอะ
อยู่ตัวเนี่ยไอ้จอยกู
กรอบดีเลย
แม่ลิ้นกาแฟ
ไอ้จอยกูนี่กินมาม่าหลายอยู่ตัวเนี่ยไอ้จอยกูนี่ เป็นตาใหญ่อยู่ดอกไอ้จอยกูนี่
<laughs>
จะได้กินแห้งอยู่ดอก
บ่มันจะได้กินแห้งอยู่บ่
กินแต่มาม่าเนี่ยล่ะ
กินมาม่าน้ำเบื่อมัน
ไปล่ะเฮ้อเตีย กินแต่มาม่านะเครื่อง
เศร้ามวยกันครับพี่น้อง
เช้ามากกับมาม่า
เศร้ามวยซุ่มแซว หากินข้าว
เต้นมันรอดยู่ยอดรถ
เอาเลยเผ็ดๆเลย
ห่วย
เอามันจังแซ่บ
เอาซะ
มันบ่เผ็ดบ่แซ่บ
โว้ยคันเพชรตัวอ้วนมัน โพดโพดเด้อ
<laughs> เอามีเครื่องโคกไปแล้ว
ห่วย
เฮ็ดบาปกันเตีย
รู้อยู่ว่าผัวเจ้าของกินเพชร
เออ
กินบ่เผ็ดขี้อุ้ย
เอามันจังแซ่บ
พ่ออย่าทายหนาแม่โดนไล่ โดนแล้ว ผมยังไม่ได้หวีเลย
เห็นยัง มันน่ะ
ย่านแม่บ่มา
ยันแม่บ่สวย
ยันแม่ไม่สวย
ลูกสาวครับเนี่ย
หน้าค่อยงามบ่ล่ะพ่อทาย
ก็จังซี่ล่ะลูกมาให้มานาสิมัน
กะแม่นกะจังว่าพ่ออย่าทายโดนหลายหน้าเราน่ะ
นั่นเหรอ
เอาพ่อเห็นละกันเอาลงไปข้างล่าง
บ่
แม่น
มึงบอกโกบ่หุ่งอยู่บ่
แม่นเบิ่งบักฮุ่งน่ะ เฮาเน้นที่การตำบักฮุ่ง
เป็นยังไงทำบ่หุ่งครับ
ไอยูนิค
ลูกสาวอ่ะ
เอามา
ไอยูนี่ครับ
หนูไม่ชอบลูกชิ้น
แยกออกแยกออกกันนะบ่กิน
เลือกกินได้
ข้างยังไม่ไปแหลมได้แหลมดีอุบาทอุเรือ
มันบ่ค่อยกินลูกชิ้น
ผู้ใดรอมให้
แหลมมาผู้ใด
บ่แซ่บก็คือบ่แซ่บเลยมันน่ะ
นี่ไอ้นิก
มันแหลมเลยผู้ใดข้าง
ไอ้นี่ผู้ใดแหลมข้างให้บักละ
ตำ
มันจอย
นั่นแค่น้อยนี่
ฮะ
เอาตายที่เผาก็เอาเนาะลงมาเนาะเบิ่งแต่เอ้ยมันแน่
อันดับแรกเลย ปุ่นชูรส
โลโล
โอ้
บักละขึ้นข้างแหลมดีนะลูก
แซ่บบ่เหลือ
เบิ่งแต่เอ้ยมันแน่
มันก็เบิดคำสิตอบเนาะ
อ่ะเอาน้ำมาไว้กูน้ำ
ลงมาแหละ
ไอยูนิค
โอ้หอมบักนาว
อีหยังติดหัวนะ ต้องไปหมุนเอียงมาโอ้ย
ตำบักหุ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ขอโทษบ่อม
กลางทงกลางทา
โอ้ย คง วางไว้ก่อนมันสิสมโพด
ปวดมือ
พวกกระปวดคือกัน ปวดทั้งเทือผัดเสีย เกี่ยวบาดแห้งกูบ่เศร้าจะเทืออยู่นี่
บาดแห้งเลย จวกเลย
ใส่อันนี้เนาะขอเนาะ
เกี่ยวเหลือบ่น้องปามเกี่ยวซอยได้เด้ ทีนี้
เออนี่ไปเกี่ยวซอยกันมันแล้ว
แม่นแม่น
โอ้
มีเกียว เกียวมีสองอัน
เอาไปอยู่เฮือน
บักกอกเด้อพี่น้องเด้อช่วงนี้บักกอกหลาย
เฝ้าเกี่ยวเฝ้าแล้ว
ตำบักหุ่งใส่บักกอก
เอาเนื้อไปไก่ไปซื้อมาจะได้ขึ้นแน่นแท้
ใกล้ยายดาว
เหนียวแน่น
เลิกกว่านั้น
แม่น ตึกตุลักเก็บมา
เลิกกันน้อยใหญ่
คันมันงามอีหลีมันทั้งสีใหญ่
เราคนมักปลูกนะแม่บักนาวสิกับหู้ทางออกมา มันเฮาปลูกน่ะบ่ได้ซ้ำเราแหม
กกบักพริกดกดกตูบูดจักไปเฮ็ดอีหยังมันอันนี้
เต็มโคกพอดีแล้วนี่
ไปหูดเอาอัน ต้นหมากอ่อนมันตัวอยู่ใส่บุบ่ได้เอามาบ่
มันกินมื้อเช้า มาแล้วเจ้าสาเจ้าลาบ
ซิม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 หอมล่ะ
น้อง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  หอมแน่เป็นตาเพชรว่าซั่นเนาะ
บ่เผ็ดบ่แดงเลย
เพ ชร
ไปพัดไหมเลย
ไปตากแดด
ไปพัดรวด เสียสภาพ
พ่อรีวิวกันซิมพ่อ
กะเพราแซ่บแล้วเนาะ
ใช่ปะ
แซ่บคัก
ใช่ปะ
เผ็ด เผ็ด
เห็น เอาโอเค
พูนบักพริกในมันน่ะ
หมายกินบ่มือ
อุ้ยหนูบอกสู่เผ็ดเลยอะ
มาเด้อครับพี่น้องกินข้าวกันครับบัดนี้
เป็นตะกิน
ส้มตำบักหุ่งเฮา เฮ้ยเป็ดตายเบาเรื่อง ทอดหมูก็มี ลาบเนื้อมื้อเช้าล่ะ
กินส้มแล้วก็บ่อยากแล้วเขา
ข้าวปุ้นก็มี มาครับกินข้าวกันครับ
ได้ทอดหมู
เก็บ มันซ่อม
ลืมเอามาบอกตัวผู้
อืมวันได้เมื่อไปเอาเลย ก็เลยยัดเข้าตู้เย็น ลงมาเอา
ลืมเอาอันนั้นออก
ไล่บักนิกเลย
กากนั้นที่อยู่ใต้ๆน่ะ
กินข้าวอิ่มแล้วก็พากันนอนนะครับพี่น้อง <laughs> เอาแห้งครับ ก่อนจะลงสนามช่วงบ่าย
ผู้ใดซื้อสิ้นใหม่จังได้เพิ่นว่าหั่นนะ ได้เม็ด
นี่ครับพี่น้องลงมาช่วงบ่ายใกล้แล้วแล้วครับนี่งานนี่ จะเอาครับ โอ้ยพุ่นล่ะต้นก็ใหญ่พัน ออกหนาไว้ๆพุ่น เร็วขนาด <laughs> นี่แหละครับพี่น้อง วิถีชีวิตชาวนาเฮาครับ ของคนอีสานเฮาครับ มาเด้อพี่น้องเด้อเกี่ยวข้าวเด้อ ครับพี่น้องครับ คลิปนี้ขอลาพี่ลาน้องแค่นี้ก่อนนะครับ นอนสมเมยจะข้าวครับ <laughs> ครับแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ